สบายดีครับ เอฟ ซี รันคนฮักหวยนะครับผม อ่าหวยลาวก็ วันพุธเนาะวันนี้วันพุธ หวยลาวพัฒนานะครับวันนี้ วันพุธที่ห้านะครับ สำหรับ เอ่อผลลาวงวด วันจันทร์ที่สามที่ผ่านมาเนาะ เราก็จับตัวเจาะให้ไม่เข้าเนาะเข้าแต่ มีเข้าแต่ตัวเด่นนะอย่างสูตรนี้ก็เข้าไปที่สี่ มันออก อะไรครับ เก้าเจ็ดสี่เก้าเนาะสูตรนี้ก็เข้าที่สี่สูตรนี้เข้าที่เจ็ดอันนี้เข้าที่เจ็ด สูตรละตัวนะ ผมจับให้ตัวเน้น อะไรหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สองห้าสองหกสองเจ็ดเนาะ ก็ไม่เข้านะ ชอบเจ็ดมากนะงวดที่ผ่านมาแต่ว่ามัน เจ็ดกับห้านะแต่เจ็ดก็ ไปไม่ถึงนะได้ เอ่อออกเจ็ดเก้าตัวเดิมโอ้โหเลขนี้ไม่มีไม่มีตัวจะออกแล้วมั้งครับเนาะ ก็ ของเราที่จับไว้ที่ผมให้ก็จะเข้าแค่ตัวนี้ครับ เป็นเอ่อ สองตัวล่างชุดหกตัวนะฝั่ง เอ่อเว็บไหนที่มีเล่นหรือฝั่งสปปลาวก็น่าจะได้เฮสองสี่สี่สองนะ โอ้ อ่ะ สำหรับงวดนี้เรามาดูกันว่าจะให้ เอ่อ ตัวไหนนะ งวดนี้ก็ไม่อยากจะพลาดอีกแล้วเนาะเราห่างจากชุดสามตัวมา สามตัวแตกนี่น่าจะสองงวดแล้วมั้งเนี่ยสองหรือสามเนี่ยนะเออ อ่ะงวดนี้เอาใหม่เนาะ งวดนี้ถ้าจับดีๆมีสิทธิ์เนาะ เอาสูตรนี้ก็ยังเดินดีเนาะ สูตรนี้ได้อะไรเนี่ย สูตรนี้สามสี่ห้านะอันนี้ นี่อะไรหกเจ็ดแปดนะ สูตรนี้งวดที่ผ่านมาก็ยังเข้าอยู่นะ เนี่ย สูตรเนี้ยสามสี่ห้านี่หกเจ็ดแปด สูตรนี้ล่ะ สี่ห้าหกเนาะ สูตรนี้ได้สี่ห้าหก อ่าเดี๋ยวมาดูว่าจะจับยังไงนะ ผมดูจาก สูตรแล้วเอ่อ มีหลายสูตรมากนะแต่ผมไม่ได้ลงให้ก็แล้วกันเอามาดูแค่นี้กัน งวดนี้ผมว่าตัวเด่นวิ่งรูดนะผมชอบไปที่ เอ่อ สามตัวเนี่ย เด่นนะ สาม สี่แล้วก็หกเนาะ เด่นสามสี่ ก็หก เด่นตัวเดียว สำหรับเด่นตัวเดียวงวดนี้ผมว่าเลขมันน่าจะมา มาต่ำอ่ะนะ ไม่น่าจะ ถ้าจะมีมาก็เลขเก้านี่แหละที่ผมกลัวมากที่สุดคือมัน มาทั้งนอยทั้งลาวทั้งไทยมา เออ คิดว่าไม่มาก็ยังมานะงวดที่แล้วนะ <coughs> เด่นตัวเดียวอันนี้เด่นสามตัวเนาะเด่นสามสี่หกเนาะ สามสี่หกถ้าใครจะไปจับก็นี่มีสามมีสี่มีหก สำหรับตัววิ่งรูดตัวเดียวผมให้ตัวนี้กันนะ วิ่งรูด ตัวเดียวผมชอบไปที่เลข สามเนาะ วิ่งรูดอ่ะผมคิดว่าเลขสามวันนี้น่าจะมานะ วิ่งรูดสาม สามรอง รองหกก็แล้วกัน อ่าหลังจากนั่งดูสูตรกันสองวันนะผมก็ไม่ได้ลงให้ตั้งแต่เมื่อวานเพราะว่า รอวิเคราะห์ว่ามันน่าจะเดินไปทางไหนมากที่สุดเนาะ เราก็ไม่อยากจะลงสูตรที่มันเออลงแล้วมันไม่เข้านะ คิดมาสองวันแล้วก็ สรุปแล้วก็น่าจะให้วิ่งรูดสามตัวเดียวนะสามตัวเด่นแล้วก็รองไปที่หกเนาะวันนี้ก็น่าจะ ปังอ่ะใครจับวิ่งรูดสาม รองหกก็น่าจะโอเคเนาะ อ่า ตัวเจาะ ตัวเจาะชุดสองตัวเนาะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งผมให้ ผมให้อ่าแบบนี้ สามหกเนาะ สามเจ็ด สามแปด แล้วก็ สามเก้านะไม่ทิ้งเก้าอ่ะ เออ มาได้ทุกงวดเนาะ แล้วก็สี่หก สี่เจ็ดสี่แปด สี่เก้า โอเคนะผมจับให้น่าน่าจะอยู่ประมาณนี้สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า ถ้าจะมีเบิ้ลนะผมว่าน่าจะเป็นเบิ้ล เอ่อ สามสามกับหกหกอ่ะถ้าเบิ้ลนะ สามสามหกหก สี่สี่เหรอสี่สี่ถ้าใครจะเอาด้วยก็ได้แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นสามสามกับหกหก <coughs> ชุดสามตัว เอ่อสำหรับชุดสามตัวผมจับให้ อ่าแบบนี้นะเอ่อ เอาแบบไหนดี อ่าอาจจะเป็นเลขหามหรือเลขเบิ้ลอ่ะ สาม หก สามหรือหกสามหกอ่ะเออ ก็สวยเนาะสามหกสามเลขไม่เห็นมาแบบนี้ตั้งนานแล้วนะ สามหกสาม กับเอ่อ แปด สี่หกก็แล้วกันเนาะ อาจจะเป็น แปดสี่หก สองชุดก็น่าจะโอเนาะสามหกสามแปดสี่หก อืม ตัวที่ชอบนะ สามหกสามกับแปดสี่หก ถ้าเลขหามก็น่าจะเป็นอย่างเงี้ยประมาณนี้ ชุดสองตัว เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง มองเห็นเออชุดสองตัวที่ผมเน้น ผมเน้นเอ่อ ผมเน้นชุด สามหก สามเจ็ด แล้วก็สามแปดนะชอบสามนะงวดนี้สามหกสามเจ็ดสามแปด ตัวรองก็น่าจะเป็น ผมชอบอีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นตัวนี้สี่แปด สี่แปดกับสี่หกอ่ะ ผมว่าเลขสวยเนาะ อ่ะให้ ให้ห้าชุดที่ชอบนะสามหกสามเจ็ดสามแปด สี่หกสี่แปด แต่ชุดอื่นก็ห้ามทิ้งเพราะคิดว่ามีสิทธิ์มาเหมือนกัน ก็เน้นให้ห้าชุดเนาะสามหกสามเจ็ดสามแปดสี่หกแล้วก็สี่แปด น่าจะ น่าจะโออ่ะอ่าแปดสี่หก สามหกสามอ่ะชอบอ่ะสามอ่ะงวดนี้ วิ่งรูดสามอ่ะหมดเลยนะถ้าถ้าใคร เอ่อ ไม่ชอบแบบที่จัดให้แบบนี้ก็ อ่ะจับไปวิ่งรูดเอาเองนะสามนะ ลองลงมาก็จะเป็นหกเนาะ อืม โดยเฉพาะชุดสามหกนี่ผมคิดว่ามัน มันสวยอ่ะอ่ะสามแปดมาบ่อยมากเหลือเกินอ่ะถ้ามาอีกนะอีกนี่จัดไปในสามแปด สามแปด ชุดสามหกนี่มีสิทธิ์มาเนาะงวดนี้เพราะงวดที่ผ่านมา ไหนหายไปหลายงวดแล้วหกหกมันชอบโผล่มาเวลาแบบว่า แบบว่าช่วงชุลมุนน่ะ เออเลยหกสองผมไม่ได้จับให้นะถ้าถ้าวิ่งลองหกนี่ถ้าหกสองมาใครชอบก็ไปจัดได้นะแต่ผมไม่ได้เอาให้งวดนี้แต่ผมผมมั่นใจสามมากกว่าเนาะ สามเนาะ โดยเฉพาะชุดสามหกนะสวยนะ สามหกสามนะเน้นเนาะ ชุดนี้เน้นพิเศษเนาะสามหก นะนี่ก็ตัดเล่นสองตัวได้นะแปดหกเนาะผมไม่ได้จับให้ก็คือหก ถ้าจะจับหกแปดด้วยก็ได้ เออ อาจจะมาแบบ สี่ตัว แปดหกสามหกอะไรอย่างเงี้ยเออ แปดหกสามหก โอเคนะครับแนวทางก็ น่าจะประมาณนี้สำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกคนนะครับขอให้ทุกคนที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ทุกคนเฮงๆปังๆร่ำรวย มีเงินทองมากมายนะครับผม สบายดีครับผม